เถื่อนตัดเถื่อนองค์ที่ 4กลายเป็นผู้ร้าย เช้าวันต่อมาวงการศรีกากีจังหวัดอุตรดิตถ์มีอันวุ่นวายเพราะข่าวใหญ่ที่แพร่สะพัดไปทั่ว ร้อยตำรวจโทเดชาบุญสนอนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรของสภ.เด่นเหล็กกลายเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าคนตาย ตามรายงานคือผู้กองหนุ่มสังหารจ่าสิบตำรวจวันชัยชัยชนะคนสนิทของสารวัตรอัครเดชซึ่งในที่เกิดเหตุนอกจาก ร่างไร้วิญญาณของจ่าเคราะห์ร้ายยังพบปลอกกระสุนปืนและปืนของผู้กองเดชาตกอยู่ ไม่มีรอยนิ้วมือใดๆแฝงซ้ำขนาดของรูกระสุนที่เจาะศีรษะจ่าวันชัยซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุกันตายยังคงตรงกับปืนกระบอกนั้นชนวนเหตุสงสัยว่าเกิดจากความขัดแย้งภายในเนื่องจากคำให้การของตำรวจสภ.เด่นเหล็กหลายนาย ต่างบอกตรงกันว่าสารวัตรอัครเดชและผู้กองเดชามักมีปากเสียงกันบ่อย จากการคาดเดาโดยร่วมกับวัตถุพยานในที่เกิดเหตุซากรถเก๋งของสารวัตรอัครเดชที่พังยับจอดสนิทห่างจากรถของผู้กองเดชาไม่ไกลนักซ้ำยังอยู่ในสภาพถูกไฟไหม้จนกลายเป็นเศษเหล็ก ผู้กองเดชาคงขับตามประกบยิงหรือกระทำการใดๆที่ทำให้รถของสารวัตรอัครเดชเสียหลัก เขาพยายามสังหารผู้บังคับบัญชาแต่บังเอิญจ่าวันชัยอยู่ด้วยจึงต้องสังหารอีกคนเพื่อปิดปาก ทว่าในที่เกิดเหตุกลับพบเพียงร่างของจ่าวันชัยผู้เดียว ผู้กองเดชาซึ่งถูกหมายหัวว่าเป็นผู้ต้องสงสัยและสารวัตรอัครเดชเจ้าของซากรถที่ไม่เป็นตอตะโกหายไป เรื่องราวอื้อฉาวของวงการสีกากีที่ว่านี้ใช่แต่จะรู้กันเพียงในจังหวัดข่าวถูกกระพือไปทั่วประเทศทั้งสำนักหนังสือพิมพ์หรือสำนักข่าวโทรทัศน์ต่างพูดถึงเรื่องนี้กันทั่วหน้า ท่านคะท่านคะทางกองสืบสวนสรุปออกมาแล้วใช่ไหมคะว่าตัวผู้กองเดชาเป็นผู้กระทำผิดจริงและชนวนเหตุมาจากความขัดแย้งกันเองเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาที่ทั้งคู่ลงทุนด้วยกัน เรื่องนี้ยังหาข้อสรุปที่แน่ชัดไม่ได้นะครับทางเราต้องใช้เวลาในการสืบสวนให้ละเอียดอีกครั้ง ผู้การบดินทร์ตอบนักข่าวสาวจากช่องหลากสีการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีที่ว่านี้ถูกจัดขึ้นหลังจากเกิดเหตุเพียงไม่กี่วันแล้วเรื่องธุรกิจสีเทา รวมทั้งเรื่องธุรกิจที่มีข่าวออกมาว่าได้มาจากคนในวงในที่ไม่เปิดเผยตัวตนนั่นจริงหรือเปล่าคะสามารถยืนยันได้ไหมคะว่าทั้งผู้กองและสารวัตรเขาทำจริง นักข่าวสาวคนเดิมตั้งกระทู้อีกซึ่งมันก็วนเวียนอยู่ในประเด็นเดิมแต่สามารถเรียกเสียงฮือฮาจากสำนักข่าวอื่นได้ไม่น้อย อย่างที่บอกไปแล้วครับ ทางเราขอเวลาขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงสืบสวนครับ ตอบเพียงเท่านั้น ผู้การบดินทร์และสารวัตรจำนงคนสนิทก็เดินเลี่ยงไปและไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆอีก แน่นอนว่าโดยตัวผู้กองเดชาเองเป็นลูกชายของอดีตสารวัตรผู้ที่สร้างแต่คุณงามความดีมาโดยตลอด นักข่าวย่อมตามไปหาถึงบ้านพักของอดีตสารวัตรดำรงด้วยการคาดเดาว่าคงไปหลบลึกกบดานหนีความผิดที่นั่นแต่ก็ไม่พบทั้งพ่อและลูก พอหน้าไพ่ออกมาเช่นนี้คำว่าผู้ต้องสงสัยจึงถูกตีตกไป ผู้กองเดชาบุญสนอกลายเป็นผู้ต้องหาและทางการสั่งตามล่าตัวจับตายเท่านั้น ทางด้านอดีตสารวัตรผู้เป็นบิดาถูกตั้งข้อสงสัยว่าให้ที่พักพิงแก่คนร้ายไม่ก็มีส่วนช่วยในการหลบหนีทางการตามล่าตัวเช่นกัน1 เดือนหลังจากเกิดเหตุค่ำวันหนึ่งณบ้านนายอิน ขณะที่นายอินหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหมออินจัดการกับสมุนไพรที่ตากเอาไว้ตามวิสัยที่เคยกระทำ สารวัตรจำนงนำกำลังส่วนหนึ่งบุกบันมาพบเขาถึงบ้านพัก เมื่อทั้งคู่ได้พบหน้ากันต่างก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายไม่ธรรมดา นึกว่าไปอยู่เสียที่ไหนตั้งหลายปีสวัสดีผู้หมวด ผมไม่ใช่ผู้หมวดอะไรทั้งนั้นครับ ผมไม่ได้เป็นตำรวจอีกแล้วเป็นแค่หมอยากลางบ้านธรรมดาธรรมดา นายอินชำเลืองมองสารวัตรจากสภอ.เมืองแวบหนึ่งละความสนใจหันไปจัดการกับกระด้งสมุนไพรต่อเอ่ยตอบเสียงเรียบ อย่าทำตัวเป็นเด็กสิหมวดจะออกจากตำรวจมันก็ต้องมีขั้นมีตอนไม่ใช่นึกอยากจะออกก็ออกนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ บ้านเมืองเรามีกฎหมายนะฆ่าคนตายไม่ใช่ว่าจะรอดพ้นอยู่แล้วสบายสบายไปวันๆฆ่าคนตาย นายอินทวนคำโดยยังไม่หันกลับมาเขาหาได้อีนางขังขอบกับข้อหาที่สารวัตรจำนงยัดเยียดให้แม้มันจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม ผมไปฆ่าใครตายที่ไหนเมื่อไร ออกจากตำรวจผมก็หากินประสาชาวบ้านทั่วไป 6-7 ปีมานี้ผมแทบไม่ออกจากที่นี่เลยถ้าไม่จำเป็น สารวัตรจำนงได้ยินเช่นนั้นก็คลี่ยิ้มเหี้ยมโบกมือให้ตำรวจที่ติดตามตนออกห่างให้พ้นรัศมีการได้ยินเพราะบทสนทนาต่อจากนี้ตนมั่นใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ใครสมควรได้ยิน จากนั้นก็สืบเท้าเข้าไปใกล้นายอินพอที่จะกระซิบคุยกันได้แล้วเริ่มบทสนทนาทันที ใช่แล้วถ้าไม่จำเป็น <laughs> ทั้งข้าราชการทั้งพ่อค้านายทุน ไอ้อินเอ้ยกูรู้ว่าเป็นฝีมือมึง ไม่แค่นั้นนะกูรู้อีกด้วยว่ามึงเป็นใครเคยทำอะไรมาก่อน <laughs> ตำรวจลับหรือกูจะบอกอะไรให้ ต่อให้ผบ.ตร.ลงมาสืบเองก็ทำอะไรพวกกูไม่ได้หรอก ไอ้แก่ที่นั่งรอวันเกษียณนั่นไม่มีปัญญาทำอะไรแล้ว ขนาดลูกน้องของมันถูกไล่ล่ายังช่วยไม่ได้เลย ไอ้ผู้กองนั่นพ่อของมันแล้วก็ไอ้สารวัตรอัครเดช พวกมันไปซ่อนอยู่ที่ไหนมึงบอกกูมาดีกว่าแล้วกูจะให้ความเป็นธรรมกับมึง นายอินหยุดมือจากการกระทำตรงหน้า แงนมองฟ้าถอนใจยาวด้วยอาการระอานาย เฮ้ยสารวัตรนี่ก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับตำรวจลับอะไร ผู้กองพ่อเขาสารวัตรอัครเดชซ่อนตัวมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับนั่น ดูท่าจะทำงานจนสมองล้านะครับรับสมุนไพรไปต้มกินหน่อยไหม รอยยิ้มของสารวัตรจำนงหุบลงทันควันสายตาที่จ้องเขม็งมองแผ่นหลังของอดีตตำรวจตรงหน้าเต็มไปด้วยความเกลียดชังข้างแค้น กูให้โอกาสมึงตายดีๆ ตายสบายๆในคุกแต่มึงปฏิเสธเองนะ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ล้างคอรอได้เลย ทั้งมึงและไอ้หาพวกนั้นต้องถูกกูจัดการ สารวัตรจำนงยื่นหน้าเข้าไปใกล้และกระซิบเสียงแผ่วลงอีกแน่นอนว่าต้องด้วยวิธีการเดียวกับไอ้จ่าวันชัยนั่น กฎหมายนะกูเป็นคนถือไม่ใช่พวกมึง ข่มขู่จนสาแก่ใจก็หันหลังกลับทำท่าจะจากไปเยี่ยงผู้กำชัยชนะไว้ในมือ ทว่ากลับต้องชะงักเท้าเมื่อนายอินเอ่ยขึ้นบ้างท่านสารวัตร นอกจากผมจะเป็นหมอกลางบ้านแล้วผมยังดูดวงแม่นอีกด้วยนะ ตอนนี้ตัวท่านเองผู้การบดินทร์หรือไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เงาหัวไม่เหลือเลยสักตัวเดียว คืนนี้ก่อนปิดเปลือกตานอนหลับก็ระวังไว้หน่อยนะครับตื่นมาอีกทีอาจจะอยู่ในตารางไม่ก็นรก เวลาเสวยสุขของพวกท่านใกล้จะหมดแล้วนะครับ มันเป็นคำพูดยียวนกวนบาทาทว่าก็เป็นคำขู่ในตัวด้วยเช่นกัน สารวัตรจำนงขบกรามแน่นจ้องเขม็งบอกเป็นในว่ากูเอามึงแน่ก่อนจะเดินจากไปทันที ขณะเดียวกันณบ้านพักพ่อเลี้ยงพงพันธ์ นี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกัน หมายเรียกสอบปากคำข้อหาค้าไม้เถื่อนนี่มันหมายความว่ายังไง เงินที่กูให้พวกมึงไปใช้กินใช้เที่ยวตั้งไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านพวกมึงทำงานให้กูได้แค่นี้หรือ เสียงตวาดเอตโรดังมาจากโถงชั้นใน หัวหน้าหน่วยงานราชการ หลายฝ่ายรวมทั้งตัวผู้การบดินทร์ได้แต่นั่งก้มหน้า เมื่ออยู่ๆฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาอย่างไม่คาดฝัน ทุกคนถูกเรียกมาหาเป็นการด่วน เรื่องที่พ่อเลี้ยงพงพันธ์ค้าไม้เถื่อนและติดสินบนเจ้าพนักงานเพื่อความสะดวกมันควรจะเป็นความลับเช่นที่ผ่านมา ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่น่าสืบสาวราวเรื่องได้ แล้วเหตุใดจู่ๆหมายเรียกตัวไปสอบสวนคดีใหญ่เช่นนี้ถึงไปอยู่ในมือของแหล่งเงินแหล่งทองของพวกตนกันได้เล่า หน้ากากพ่อเลี้ยงคนดีบัดนี้ถูกกระชากจนหมดสิ้น พ่อเลี้ยงครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองมันจะต้องเรียบร้อยครับเรียบร้อยพ่อมึงนะสิมึงจะจัดการอะไรได้ หมายนี่ไม่ได้มาจากมึงแต่มันมาจากส่วนกลางไอ้พวกนั้นมันรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงมึงดูนี่มึงดู พร้อมกันนั้นก็โยนเอกสารกองหนึ่งลงบนโต๊ะจนกระจัดกระจายเกลื่อนเรื่องที่กูใช้เงินซื้อพวกมึงมันรู้ทั้งหมดข้อมูลการโอนเงินกี่บาทกี่สตางค์มันมีครบ เท่านั้นยังไม่พอเรื่องที่กูสั่งอุ้มไอ้ผู้การคนเก่ามันก็เสือกรู้ ทีนี้ไหน มึงลองบอกกูมาสิบอกกูมาสิว่ามึงจะจัดการยังไง กูอุตส่าห์ซื้อตัวมึงมาให้มาทำงานที่นี่แล้วมึงทำได้แค่นี้หรือไง จังหวะนั้นเองโทรศัพท์ส่วนตัวของพ่อเลี้ยงพงพันธ์ดังแจ้งเตือนว่ามีคนโทรเข้า เขาหยิบขึ้นมาดูก็มีอันเลิกคิวน้อยๆปลายสายคืออีกหนึ่งข้าราชการที่เขาเลี้ยงไว้และถ้าไม่มีเรื่องด่วนชนิดคอขาดบาดตายไม่มีทางโทรมาหาเขาแน่ๆจ่าสมชายหนึ่งในตำรวจชั้นผู้น้อยเงินเดือนต้อยต่ำแต่กินหรูอยู่สบายมีบ้านหลังใหญ่จากการเลี้ยงดูปูเสือโดยพ่อเลี้ยงพงพันธ์ ตำรวจผู้นี้เป็นหูเป็นตาให้ตลอดดังนั้นไม่ว่าครั้งไหนๆการสืบสวนหาเบาะแสใดๆตำรวจตงฉินจึงไม่อาจสาวถึงตัวพ่อเลี้ยงพงพันธ์ได้สักครา ว่ายังไงจ๊ะ พ่อเลี้ยงครับ พวกของผมบอกว่าตอนนี้ทางส่วนกลางเขารวบรวมหลักฐานทุกอย่างและก็ออกหมายจับพ่อเลี้ยงแล้วทั้ง DSI และก็ฝ่ายปราบปรามจะเข้าจับกุมพ่อเลี้ยงแน่นอนครับตอนนี้กำลังประสานงานกันอยู่ พ่อเลี้ยงรีบหนีเถอะครับออกทางบ้านโคกหลบไปอยู่ที่ลาวสักพัก ผมบอกกับพวกตามด่านไว้แล้วเดี๋ยวนี้เลยนะครับพ่อเลี้ยง ด้วยอาการเร่งรีบเพียงเท่านั้นจ่าสมชายก็วางสายไปนั่นยิ่งทำให้พ่อเลี้ยงพงพันธ์เดือดดาลจัดปาโทรศัพท์ใส่หน้าผู้การบดินทร์จนคิ้วแตกพร้อมตวาดด่าสำทับมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม ไอ้จ่าสมชายมันยังได้เรื่องได้ราวกว่าพวกมึงอีกตอนนี้กูกลายเป็นผู้ต้องหาแล้ว กูต้องระเห็จทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งเงินเป็นพันๆล้านก็เพราะพวกมึงมันไม่ได้ความ พวกมึงมาเลี้ยงเสียข้าวสุกไอ้ควาย แน่นอนว่าตัวข้าราชการกังฉินทั้งหลายและผู้การบดินทร์เองก็ไม่รอด สายของแต่ละคนต่างรายงานจนเสียงโทรศัพท์ดังระงมลั่น ข้อมูลที่บอกไม่แตกต่างกันขณะนี้ทุกคนถูกตลบหลังกลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเรียบร้อยแล้ว จำนงเกิดเรื่องแล้วนายอยู่ไหน ผู้การบดินทร์เร่งติดต่อคนสนิทเป็นการด่วน กำลังจะไปที่บ้านพ่อเลี้ยงครับท่านไม่ต้องแล้วหนีก่อนเลยตอนนี้พวกเรามีหมายจับแล้ว ไอ้พวกนั้นมันซุ่มเงียบตลบหลังเราซะเจ็บเลยหนีก่อนหนีก่อนตอนนี้เลย วางสายเสร็จสารวัตรจำนงหันกลับไปมองยังดงตาลที่ตนเองกับลูกน้องเพิ่งออกมาได้ไม่กี่สิบก้าว เขาสั่งการเฉียบขาดด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยว คำว่าถูกตลบหลังดังก้องกลบจนลืมคิดถึงความปลอดภัยของตัวเอง แทนที่จะรีบหนีตามที่ผู้การบดินทร์บอกกลับหันหน้าหมายจัดการนายอินเสียให้สมแค้น จับตายไอ้อินครับ สารวัตรจำนงพร้อมกำลังตำรวจอาวุธครบมือกลับเข้าไปในดงตาลอีกครั้ง ความมืดมิดของยามราตรีและมีพระจันทร์เพียงครึ่งเสี้ยวทำให้มองเห็นสิ่งใดๆได้ไม่ถนัดนัก บ้านกลางดงตาลมืดสนิทไม่มีแสงไฟราวไร้ผู้อาศัย ความเย็นเยือกเข้าปกคลุมแบบฉับพลันทันใด สารวัตรจอมชั่วร้ายรู้ได้ในทันทีว่าเกิดจากวิทยาคมของนายอินเป็นแน่ อย่าดีกว่านะสารวัตรยอมมอบตัวดีๆเถอะสู้ไปก็เจ็บก็ตายเปล่าๆเชื่อผมดีกว่านี่เตือนในฐานะที่ผมเคยเป็นตำรวจมาก่อน หุบปากไปเลยไอ้อิน วันนี้กูจะจับตายมึง ตัวมึงคนเดียวมันจะแน่สักแค่ไหนวะอาคมนะมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวหรือไง ว่าแล้วก็หันไปสั่งให้ลูกน้องบุกทันทีทว่ากลับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้น เสียงอึกอักดังคนกำลังสำลักอากาศแว่วมาจากตรงนั้นตรงนี้ซึ่งเป็นที่ที่เหล่าลูกน้องซ่อนตัวจากอีกฝ่าย พอหันไปมองก็ต้องสะดุ้งวาบ ตำรวจที่มากับตนทุกนายถูกเงาดำของผีตายโหงตายพรายจับตัวไว้บ้างขี่คอปิดหูปิดตาบ้างโอบกอดกระซิบข้างหูจนเจ้าตัวยืนนิ่งเมื่อลอย บ้างถูกยึดไว้ทั้งแขนขาโดยผีทั้งเด็กและผู้ใหญ่จนขยับไม่ได้ เวลานี้เหลือเพียงสารวัตรจำนงผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นอิสระจากพันธนาการของผีสาง <laughs> อาคมเรียกใช้ผีกระจอกงอกง่อยแบบนั้น มันก็ใช้ได้แค่กับคนอื่นละวะ เดี๋ยวมึงเจอกู สารวัตรจำนงขบกรามคำรามลั่นยกมือขึ้นประนมประกบปืนหมายร่ายพระเวทล้างอาถรรพ์และเรียกผีเลี้ยงของตนออกมาห้ำหั่นกับอีกฝ่ายทว่าเพียงครึ่งบทของการร่ายคาถาเสียงปืนนัดหนึ่งก็แผดลั่นขึ้นจากด้านหน้าอันว่างเปล่าในระยะเกือบจะเรียกได้ว่าประชิดแรงปะทะเล่นเอาไหล่ขวาสะบัดตัวหมุนคว้างไปในทันทีน้อยแน่ไอ้อินไอ้หมาลอบกัดแน่จริงก็ออกมาเจอกันตัวต่อตัวสิวะ พูดอะไรกันครับสารวัตร เจ้าตัวสะดุ้งโหยงหันไปมองตามเสียงก็เห็นนายอินซึ่งเป็นเงาตะคุ่มรายละเอียดไม่ชัดเจนเท่าไรนั่งยองๆอยู่หน้ากอขาผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มึงหมายความว่ายังไง คนที่สารวัตรทำให้แค้นใจนะมันไม่ได้มีผมคนเดียวลืมแล้วหรือครับผู้กองเดชาคนนั้น สารวัตรจำนงเบิกตากว้างราวกับเพิ่งนึกขึ้นได้ จังหวะนั้นเองเสียงวืดอันเป็นสัญญาณว่ามีอะไรกำลังแหวกอากาศเข้าหาใบหน้าก็ทำให้รู้ตัวยันกายขึ้นยกมือขึ้นกันแรงกระแทกจากอากาศอันว่างเปล่า ไม่ผิดแน่ นี่ มันการเตะแบบสุดแรงเหวี่ยง สารวัตรจำนงคลางในใจปืนในมือกระเด็นไปอีกทาง เจ้าตัวของกลิ้งไปอีกทาง พอตั้งตัวได้ก็เลยเห็นผู้กองเดชายืนทะมึนอยู่ยังจุดที่ตนเองเพิ่งถูกเตะเสียกลิ้ง ชั้นเชิงเรื่องการใช้อาคมของผู้กองหนุ่มพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่ทางตัวสารวัตรจำนงเองก็ไม่ใช่เล่นๆจะมาม้อยกระรอกง่ายๆก็เสียเชิงชายอยู่ ปืนในมือกระเด็นไปแล้วแต่ใครบอกกันว่าเขาพกมากระบอกเดียว ลุกพรวดขึ้นได้ก็กระชากปืนอีกกระบอกจากหลังเอวยิงใส่ผู้กองเดชาด้วยความรวดเร็ว ต้นตาหลังผู้กองเดชาแตกกระจายเมื่อเจ้าตัวหายวับไปกับตาและมาปรากฏตรงหน้าในระยะประชิดชนิดตั้งตัวไม่ติด แต่ที่ประชิดกว่าคือปากกระบอกปืนที่จ่อห่างหน้าผากสารวัตรจำนงไม่ถึงคืบ คราวนี้เป็นผู้กองเดชาบ้างที่เหนียวไกทว่ามันก็ไร้ผลเช่นกัน สารวัตรจำนงเอี้ยวตัวหลบได้แบบเส้นยาแดง กระสุนเฉี่ยวข้างหูจนรู้สึกร้อนเผา จากนั้นเสียงปืนจากทั้งคู่ก็ระเบิดใส่กันจนลั่นดงตาล ประกายไฟแวบวาบปานงานเทศกาลจุดพลุแต่จะกี่ครั้งกี่นัดกี่การเหนี่ยวไกหรือโดยใครอีกฝ่ายก็ไม่หลั่งเลือดแม้แต่สักหยดด้วยคมกระสุน ทั้งสารวัตรจำนงและผู้กองเดชาประชันเอาคมความขลังของพระเวทหายตัวแล้วก็โผล่มาแบบประชิดบ้างเอี้ยวตัวหลบแบบฉับพลันบ้าง ไอ้ที่หลบไม่ทันถูกยิงจังๆแต่ยังยืนเฉยแล้วยิงสวนกลับทันทีก็มีเรียกว่าหากใครได้เห็นฉากนี้เป็นต้องตะลึงตะลาน เพราะศึกครั้งนี้ไม่ใช่แต่จะเป็นการล้างแค้นอย่างเดียวแต่มันจะชี้ชัดว่าอาคมของใครเหนือกว่ากัน นายอินไม่ได้ยื่นมือเข้ามาแทรกแม้แต่น้อยเขาบังคับผีพลายให้จับกุมเหล่าตำรวจเลวเอาไว้ส่วนตัวเองเพลิดเพลินจำเริญใจกับความไฟแรงอันน่าตื่นตะลึงของผู้กองเดชา เพียงเดือนเดียวเขาสามารถต่อสู้สูสีบางครั้งยังไล่ต้อนสารวัตรจำนงซึ่งนับว่าเก่งกาจไม่น้อยได้ถึงเพียงนี้ พลังความแค้นนี่มันน่ากลัวจริงๆว่าไหมแม่ดวงใจ นายอินตั้งกระทู้ถามลอยๆราวกับจะกล่าวกับตนเองทว่าแท้จริงแล้ววิญญาณเมียรักซึ่งตายพร้อมลูกในท้องซ้ำยังกอดความแค้นเอาไว้ยืนดูอยู่ข้างๆไม่เคยห่างไปไหน กระทั่งปืนของทั้งคู่หมดกระสุนที่จะสาดใส่กัน ต่างฝ่ายจึงต่างชักมีดลงอาคมออกมา ทางด้านสารวัตรจำนงจำเป็นต้องร่ายคาถาปลุกอาถรรพ์ของมีดให้เข้มขลังก่อนใช้แต่กับผู้กองเดชาไม่ต้องเพราะมีดเล่มนี้เป็นของอดีตสารวัตรดำรง ทุกชีวิตที่เคยถูกพรากไป ดวงวิญญาณถูกสะกดเอาไว้ในมีดเล่มนี้ อาถรรพ์ของมันร้ายกาจโดยไม่ต้องเสกเป่าใดๆให้เสียเวลา ต่างฝ่ายต่างพุ่งเข้าหากันฟาดฟันอย่างเอาเป็นเอาตายประกายไฟแลบแปลบปลาบจากคมมีดที่กระทบกันดูน่าตื่นตา จังหวะหนึ่งจะด้วยผีผลักหรือก้าวพลาดก็มิอาจทราบได้สารวัตรจำนงเกิดไปสะดุดเอาดอนดินจนเสียหลักผู้กองเดชาฟันฉับเข้าก้านคอทว่าคมมีดที่ว่าอาถรรพ์แรง มิอาจชำแรกผ่านเนื้อหนังเป็นเหตุให้เขาถูกแทงสวนเต็มกำลังเช่นกัน เพราะอาการเคร่งเครียดจากการรีดเร้นใช้พระเวทมากเกินไป บวกกับอาถรรพ์มีดที่ตนถือมันแรง จนดูดกลืนทั้งพลังกายและพลังใจ การแทงสวนนั้นทำให้ความคงกระพันของผู้กองเดชาเสื่อมสลายไปชั่วครู่ หากเขาไม่เบี่ยงตัวหลบปลายมีดที่แทงจากด้านหน้าทะลุสะโพกคงกลายเป็นโดนอวัยวะสำคัญและเขาก็คงตายอย่างไม่ต้องสงสัย สารวัตรจำนงกระชากมีดออกพร้อมๆกับที่ผู้กองเดชาทรุดฮวบด้วยความเจ็บปวด เสียงระเบิดหัวเราะสะอกสะใจของสารวัตรจอมโฉดก้องสะท้อนไปทั้งดงตาลลาทีลาทีละไอ้หนูถ้าฝึกหนักกว่านี้อีกสัก10 ปีก็คงจะสร้างรอยข่วนให้กูได้หรอกโว้ย สารวัตรจำนงคำรามลั่นเงื้อมีดขึ้นสุดแขนเป้าหมายที่คมจะชำแรกก็คือก้านคอของผู้กองหนุ่มที่ทำตัวห้าวมาก้าวร้าวใส่ตน วินาทีนั้นเอง นะโมพุทธายะนะมะพะทะ ผู้กองเดชาว่าคาถาพระเจ้าห้าองค์ตามด้วยคาถาลงหวายในคราวเดียวพร้อมกับสาดสะบัดเลือดของตนใส่เท่านั้นเองสารวัตรจำนงมีอันนิ่งงันปานถูกตรึงขยับไม่ได้ ผู้กองเดชาฉวยเอาต้นขาที่นายอินตัดทิ้งไว้ชโลมเลือดจนทั่วพร้อมว่าคาถากำกับจนมันแข็งปานแท่งเหล็ก เดินลากขาเข้าหาสารวัตรจำนงก่อนหวดเข้าที่ก้านคออย่างแรงสติของผู้ถูกฟาดดับวูบลงในทันที จบเรื่อง ผู้กองเดชาว่าทรุดลงนั่งคู้ตัวด้วยความเหนื่อยแล้วก็เจ็บปวดจากบาดแผล เก่งเหมือนกันนี่ผู้กองนายอินว่าเดินมานั่งยองๆข้างกัน ทางโน้นเองตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วละมั้ง ทางด้านพ่อเลี้ยงพงพันธ์ขณะกำลังหลบหนีอย่างสุดชีวิตตบเบาะสั่งคนขับให้เหยียบยังไงก็ได้ขอแค่พาตนพ้นเขตประเทศไทยให้เร็วที่สุด มองเห็นด่านข้างหน้าแรกทีเดียวก็สะดุ้งใจแต่เมื่อนึกถึงคำพูดของจ่าสมชายก็เป่าลมออกจากปาก รถค่อยๆชะลอความเร็วลงเพราะกรวยที่ตั้งไว้ทำให้ถนนแคบลงจนต้องขับด้วยความระมัดระวัง สวัสดีครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับ ตำรวจประจำด่านกล่าวทักทายตามวิสัย ผมพ่อเลี้ยงพงพันธ์ไงครับพอดี จ่าสมชายเขาน่าจะบอกแล้วนี่ พ่อเลี้ยงพงพันธ์กล่าวพร้อมขยิบตาให้เมื่อเห็นว่าด่านแห่งนี้มีเจ้าพนักงานอยู่หลายคนและคนที่มาตรวจก็คงจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ตนเองจ่ายเบี้ยเลี้ยงนอกราชการให้อ๋อพ่อเลี้ยงพงพันธ์นี่เองดีเลยครับ เจ้าหน้าที่คนเดิมว่าทันทีนั้นรถของพ่อเลี้ยงพงพันธ์ก็ถูกตำรวจหลายสิบนายล้อมไว้พร้อมอาวุธปืนเป็นการบอกโดยนัยว่าแกถูกจับแล้ว นั่นถึงกับทำให้พ่อเลี้ยงพงพันธ์มีอันตาเหลือกไม่คิดว่าตนจะโดนตลบหลังดักทางสองครั้งสองคราเช่นนี้ และผู้ที่ร่วมอยู่ในคณะจับกุมนั่นก็คืออดีตสารวัตรดำรงที่ถูกกล่าวโทษว่าให้ที่หลบหนีแก่ผู้ร้ายและสารวัตรอัครเดชผู้ที่หายตัวไปทิ้งไว้เพียงซากรถเก๋งไฟไหม้พังยับเมื่อครั้งที่จ่าวันชัยถูกฆ่า ทางด้านผู้การบดินทร์และข้าราชการคนอื่นๆเองก็ไม่ต่างกันถูกสกัดจับขณะหลบหนีไม่มีใครเหลือรอด1 เดือนต่อมาหลังจากการทำการไต่สวนอย่างละเอียดทั้งพ่อเลี้ยงคนดีศรีอุตรดิตถ์ผู้การบดินทร์สารวัตรจำนงจ่าสมชายรวมถึงข้าราชการอีกหลายนายถูกสั่งจำคุกตามความผิดที่ตนก่อ โดนกันไปคนละหลายปีถึงหลายสิบปีทีเดียว ผู้กองเดชาพ้นข้อกล่าวหาซ้ำยังได้รับความดีความชอบ สารวัตรอัครเดชเองก็ได้รับความดีความชอบและเลื่อนขั้นเช่นกัน นายอินหรืออดีตหมวดอินหายตัวไปเช่นเดิมด้วยว่าอย่างไรเสียความผิดฐานฆ่าคนตายก็ร้ายแรงซ้ำยังหลายคดีฉะนั้นการหลบหนีซ่อนตัวจึงดีที่สุด เขากระทำเช่นเดิมคืออยู่ๆก็หายไปและยังมีเหล่าข้าราชการทุจริตพ่อค้าโกงกินที่ตกสำรวจตรวจสอบพบถูกฆ่าตายกลายเป็นศพอยู่เนืองๆ6 เดือนต่อมาณชายป่าติดเขตชายแดนอุตรดิตถ์และประเทศลาว อดีตสารวัตรจำนง ซึ่งไม่รู้ว่าใช้เล่ห์กลประเภทไหนถึงสามารถหนีออกมาจากเรือนจำซึ่งมีการคุมขังแน่นหนาได้เขาติดต่อกับอดีตลูกน้องลับๆจนสามารถมาถึงที่นี่ได้ อีกเพียงไม่เท่าไหร่ก็สามารถข้ามแดนไปพร้อมกับเงินก้อนโตที่แอบซ่อนเอาไว้แต่แล้วในหมู่แมกไม้เบื้องหน้าชายฉกรรจ์สองคนยืนรอเขาอยู่ก่อนแล้ว พอเข้าไปจนใกล้พอจะเห็นว่าเป็นใคร อดีตสารวัตรจำนงมีอันใจหายเพราะที่ยืนอยู่นั้นก็คือนายอินและผู้กองเดชา กูสาให้มึงตายสบายสบายในคุกไม่ชอบใช่ไหม ขาดคำนายอินปืนในมือของผู้กองเดชาก็แผดลั่นส่งกระสุนระเบิดสมองอดีตสารวัตรจำนงจนสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น สำหรับคนที่ผิด ได้โอกาสแล้วไม่ยอมกลับตัว โทษทางกฎหมายไม่สาสมพอ ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความสุขความสนุกนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปแล้วก็อย่าลืมนะครับหากรักอุทัยทิพย์ชอบอุทัยทิพย์ ช่วยกันหน่อยกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอุทัยทิพย์จะมาโม้ให้ทุกท่านฟังอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ